กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เอาเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของภารกิจใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมซึ่งก็จะปลดล็อกในส่วนของปืนพกใหม่ประจำซีซั่นนี้กับตัว Makarov สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรี เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูกันว่าในเรื่องของการทำภารกิจเพื่อปลดล็อกเนี่ยเราต้องทำอย่างไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลย แต่ก่อนที่จะเข้าหัวข้อของวันนี้ผมตอนนี้เนี่ยอีเวนต์ collab พิเศษผมของน้องเอลิเดอะฟ็อกเนี่ยก็มาแล้วผมเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาทำกันด้วย เก็บสะสมในส่วนของภารกิจต่างๆผมซึ่งเป็นภารกิจรายวันเพื่อรับเหรียญโทเค็นแพลตินัมเอามาแลกในส่วนของรางวัลพิเศษของตัวน้องเอลิหลักๆเลยก็จะมีในส่วนตัวกรอบรูปอีเวนต์ calling card ของน้องเอลิอ่า skin ปืนพิเศษผมของตัว เอ็ม สิบหก แบบน่ารักน่ารักตัวตุ้งติ้งผมของน้องเอลิอ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายของ rare ที่สุดของผมกับในส่วนของตัว Operator Skill Blue Shark skin น้องเอลิเรียกว่าสายฟรีครับผมอ่าขยันขยันทำกิจกรรมครบทุกวันเนี่ยยังไงก็แลกครบได้แบบแน่นอนนะ และนี่ก็ในส่วนของกล่อง Lucky Box ของน้องเอลิครับผมก็กำลังจะมาในเร็วนี้เลยผมมี skin โกงด้วยของตัว ดี อาร์ Kit Head เรียกได้ว่าของ rare ต้องมีผม แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าน่ารักมาก ชามตุ้งติ้งอื่นๆ calling card อื่นเนี่ยคือแบบเป็นหนึ่งใน collab ซึ่งโคตรน่ารักครับผมเรียกได้ว่าใครพลาดแล้วก็พลาดเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากรอในส่วนของ Lucky Box ตัวนี้เร็วๆนี้เนี่ยก็กำลังจะอัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะ ก็มีอีเวนต์เพื่อนๆผมก็จะรับในส่วนของตัวกล่องฟรีสามกล่องด้วย ก็มาเปิดลุ้นกันดีกว่าว่าดวงพี่ลิงสามกล่องกล่องฟรีกิจกรรมนี้จะได้อะไรผมหนึ่งหือหนึ่งชิ้นครับผม ก็โอเคยังดีนะ ได้ในส่วนของตัวน้องตุ้งติ้งมานะมาเล่นกับกับในส่วนของภารกิจผมของปืน Makarov ดีกว่า ก็ในส่วนของ quest แรกเลยผมกับฆ่าผู้เล่นสามคนด้วยปืน pistol ใดๆ โดยในส่วนของตัวปืน pistol ผมก็คือปืนอาวุธที่เป็นปืนพกลองนั่นเองผมใช้อะไรก็ได้อ่าอย่างเช่นตัว Makarov เจ สาม ห้า แปด เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่งจุดห้าศูนย์ Renetti Shorty Crossbow หรือว่า แอล ซี อาร์ เก้า ผมก็คือใช้อะไรได้หมดเลยในจำนวนพวกเหล่านี้นะ ได้รับเหรียญตา Double Kill ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน โดยเหรียญตา Double Kill ผมก็คือสังหารศัตรูติดต่อกัน สอง คนขึ้นไปผมอ่าก็เป็น quest ที่ทำง่ายๆนะก็คือยิงต่อเนื่อง สอง คนแบบรัวๆอ่า quest ที่สามกับฆ่าผู้เล่น สิบ คนด้วยปืน pistol ใดๆขณะที่เราเนี่ยใส่ perk Agility ที่ตัวด้วยโหมด เอ็ม พี อ่าโดยหลักๆของ quest นี้ก็คือเหมือนเดิมครับผมใช้ในส่วนของตัวปืนพกฆ่าคนแต่ในขณะที่ทำการเล่นไปด้วยใช้ปืนพกไปด้วย ต้องใส่ perk สีแดงชิ้นนี้ผม หลังจากวิ่งเนี่ยก็จะปรับในส่วนของความเร็วการใช้งานของตัวอาวุธเล็งให้ลดลง ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่ใส่ perk ไปด้วย แล้วก็เล่นฆ่าศัตรูไปด้วยนะ อ่า quest ที่สี่ครับผมกับฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน pistol ใดๆก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์ สาม อย่างในโหมดของ เอ็ม พี อ่าโดยเงื่อนไขคราวนี้ผมก็ใช้ปืนพกอะไรก็ได้ในการฆ่าศัตรูแต่มีเงื่อนไขด้วยว่าในการเล่นผมต้องแต่งของแต่งเพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้น ถ้าแต่ง สี่ อย่างไป ห้า อย่างไปทำ quest จะไม่นับครับผมก็แต่ง สาม อย่างเท่านั้นใช้ปืนอะไรก็ได้ในการเล่นผมแล้วก็ระวังด้วยว่าถ้าเกิดว่าใครทำแล้วแต่งของ สาม อย่างแล้วแต่ quest ไม่ขึ้นแนะนำว่าให้เปลี่ยน skin ปืนเป็นตัวพวก common เพราะบางทีเวลาเราไปใช้ skin epic หรือว่า legend เนี่ยมันมีโอกาสซึ่ง quest มันจะ bug ได้เหมือนกันนะผมก็แนะนำใช้ common ไปเลยจะค่อนข้างมีปลดปัญหาในเรื่องของการ bug นะแล้วก็ quest ที่ ห้า ผมกับชนะ สอง แมตช์ในโหมดของ เอ็ม พี ด้วยปืน pistol ใดๆก็ได้ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าในขณะจบแมตช์ต้องถือปืนพกอยู่เท่านั้นอ่าอันนี้ก็ต้องย้ำกันว่าตอนจบแมตช์ต้องชนะด้วย และก็ถือปืนพกด้วยถึงจะนับ quest นะ โดยสำหรับเพื่อนคนไหนทำ quest นี้จบแล้วผมก็จะปลดล็อกปืน Makarov ในระดับ common มาใช้โดยอัตโนมัติ ก็เป็นปืนฟรีเลยที่สายฟรีก็สามารถได้รับแบบ easy easy นะ อ่าแล้วก็จบด้วย quest สุดท้ายครับผมอันนี้จะเป็น quest ทางเลือกก็คือใช้ปืน Makarov เนี่ยแหละฆ่า สิบ คน หรือใช้ปืน pistol อะไรก็ได้ผมฆ่าคนด้วยการยิง headshot อ่าโดยสำหรับคำแนะนำมักร้อยใครอยากทำ quest ภารกิจยิง headshot ปืนพก แนะนำเป็นตัว เจ สามห้าแปด นะผม เพราะว่ายิงหัว confirm ถ้าโดนหัวก็คือตายในนัดเดียวนะ จะทำ quest ค่อนข้างง่ายหน่อยกว่าปืนอื่นนะ มากับอีกหนึ่งภารกิจที่อัปเดตมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเลยผม กับภารกิจพวกเราเล่นใหญ่ไม่กลัวใครอ่าหลักๆเลยที่คนทำภารกิจนี้ผมเขาก็จะเก็บสะสมในส่วนของตัวชิ้นส่วนตัวละครเซราครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นตัวละครในช่วงของท้ายๆซีซั่นนะเพราะว่าถ้าเก็บเก็บครบหนึ่งร้อยชิ้นส่วนก็จะแลกตัวละคร epic ไปได้แบบฟรีๆเลย อ่ามาเล่นกับ quest แรกเลยผมเล่นเป็น quest ทางเลือกก็คือเล่นหนึ่งแมตช์ เอ็ม พี จัดอันดับหรืออ่าเล่นโหมด Battle Royale สองแมตช์ อ่าถัดมากับ quest ภารกิจที่สองครับผมถ้าเป็นในโหมด เอ็ม พี ก็คือยิงกระสุนสองร้อยห้าสิบนัดแนะนำว่าใช้ปืนพวก แอล เอ็ม จี เล่นจะแป๊บเดียวจบครับผม กับอีกหนึ่งทางเลือกถ้าสาย บี อาร์ ก็คือเดินทาง ห้าร้อย เมตร ซึ่งการเดินทางเนี่ยสามารถนับการใช้งานพวกพาหนะด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเดินเท้าอย่างเดียวนะ ภารกิจที่สามฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนในโหมด เอ็ม พี จัดอันดับ หรือฆ่าผู้เล่นในโหมดของ Battle Royale ยี่สิบ คนด้วยกัน quest ที่สี่ผมอ่ะถ้าเป็นโหมด เอ็ม พี ก็คือใช้ Score Streak สาม ครั้ง ถ้าเป็นโหมด Battle Royale ก็คือใช้ทักษะคลาสห้าครั้ง อ่าโดย เอ็ม พี Score Streak ก็ผมแนะนำว่าตอนทำภารกิจก็เอาพวกชิ้นที่เป็นแต้มน้อยๆไปนะ เวลาทำจะได้แป๊บเดียวเสร็จเดี๋ยวผม แล้วก็ในส่วนของโหมด Battle Royale ก็ผมคลาสอันจริงใช้อะไรก็ได้ผมตามที่เพื่อนๆถนัดเลย เพราะว่ากดสามครั้งเนี่ยส่วนใหญ่คลาสเล่นตาหนึ่งมันต้องเกินสามครั้งอยู่แล้วแหละก็ไม่น่ามีปัญหานะนะอ่า quest ที่ห้าผม เอ็ม พี ก็คือฆ่าผู้เล่นสิบคนขณะที่เราเนี่ยทำการประทับเล็งยิง ก็คือฆ่าโดยการซูมเล็งนั่นเองครับผม แล้วก็ในโหมด บี อาร์ ก็คือเปิด AirDrop สองครั้งในโหมด บี อาร์ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าเป็น quest บี อาร์ เปิด AirDrop จะต้องเป็น AirDrop อันใหม่เท่านั้นครับผม เป็น airdrop ซึ่งเราเปิดคนแรกถึงจะนับ quest ถ้าเป็น airdrop ที่มีคนเปิดมาแล้ว quest จะไม่นับนะ โดย airdrop อันนี้ก็คือ airdrop ที่เป็นสีเขียวนะ บางคนอาจจะเข้าใจหยิบไปเปิด airdrop สีแดงชมพู อันนั้นก็จะเป็น airdrop คนละแบบกัน อ่า quest ที่หกครับผมในโหมดของ เอ็ม พี ก็คือได้รับเหรียญตรา Bloodthirsty เอ็ม พี หนึ่งครั้ง หรือถ้าเป็นโหมด บี อาร์ ก็คือได้รับเหรียญตรา Gun Master หนึ่งครั้ง อ่าโดยในส่วนของรายละเอียดตาก็ถ้าเป็นในโหมดของ เอ็ม พี ผม Bloodthirsty ก็คือสังหารศัตรู ห้า คนแบบต่อเนื่องโดยไม่ตายเลยอ่าก็ถือว่าแอบยากนิดนึงนะแนะนำว่าเล่นพวกปืนสายแคมป์จะทำง่ายหน่อยนะ แล้วก็ในฝั่งเหรียญตราของโหมด บี อาร์ ก็คือ Gun Master คือสังหารศัตรูมากกว่า แปด คนขึ้นไปผมในเกมเดียวเอออันนี้ก็ถือว่าแอบหินพอๆกันนะ เพราะว่าแนะนำให้จะทำ quest นี้แนะนำให้ตอนเล่นสร้างห้องครับผมอ่าตอน key ขึ้นมาสังเกตว่า ตรงที่เรา key ห้องครับผมด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์คนก็ให้เลือกติ๊กที่เป็นตัวคนเดียว เวลาเล่นโซโล่เนี่ยเวลาเราสุ่มห้องไปก็เจอห้องโซโล่เหมือนกันนะผมเวลาเล่นภารกิจมันจะได้ไม่ต้องมาแย่งคิวกับคนอื่น quest มันก็จะทำง่ายขึ้นหน่อย อ่าแล้วก็ภารกิจ quest สุดท้ายกับภารกิจที่เจ็ด เอ็ม พี ก็คือชนะ สอง แมตช์ในโหมดจัดอันดับอ่าแล้วก็ในโหมด บี อาร์ ก็คือชนะ สอง แมตช์ ซึ่งการชนะในโหมดของ บี อาร์ สอง แมตช์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมจะต้องจบเป็นทีมสุดท้ายนั่นเองครับผมก็อาจจะเรียกว่าแอบหินหินนิดนึงนะอ่าก็ให้แนะนำถ้าเกิด quest นี้ใครที่ บี อาร์ ที่หนึ่งไม่ไหวก็ไปทำในโหมด เอ็ม พี จะง่ายกว่านะ แต่ภารกิจที่หนึ่งในโหมด บี อาร์ มันก็มี trick ลักไก่เหมือนกันนะผมก็คือเราสามารถเล่นในส่วนของโหมดใหม่กับโหมด Ground War ได้ผม โหมดนี้ก็แน่นอนว่ามันเป็นโหมดยึดจุดยึดฐาน ไม่จำเป็นต้องแบบสกอร์ที่หนึ่งก็ได้ขอเพียงแค่ทีมฝั่งเราชนะอ่าตัวแต้ม quest ก็จะนับให้ด้วยเหมือนกันนะ อ่าและก็ค่าประมาณนี้ผมในส่วนของการรีวิวอัปเดตในส่วนของ quest ใหม่ล่าสุดเพื่อปลดล็อกปืนพกใหม่ Makarov ประจำซีซั่นนี้ และก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และส่วนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ